สวัสดีพี่น้องห้าน้อย ทุกคนเด้อทุกทุกคนเป็นจังไดเนาะมื้อนี้นะวันที่ ยี่สิบหกเนาะ สี่น้อยทะลุเป้าเลยเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากลบมามือละสองน้อยสองน้อยหลายมือมือนี้ ไปทะลุเลยเนาะพี่น้องโอ้ เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนสิใกล้อยู่หรอกที่เนาะ ผู้ใดมาติดตามกะทิมส่งมันกันทุกคนอยู่เนาะ สี่น้อย เอาสุดๆเลย ไปสุดๆเลยสี่น้อยพี่น้องเนาะ ได้สี่น้อยแตกเต็มเต็ม น้อยแรกกัน แตกตรงๆเลยพี่น้องวิ่งเฉพาะกิจวิ่ง เก้าวิ่งหก ลูดติดเก้า ออกศูนย์เก้าพี่น้องเอ้ยได้สองเด้งเนาะทั้งวิ่งทั้ง จอ ได้สองเด้งเฉพาะกิจ พิเศษ สองสาม สองสามได้ ได้รูดพี่น้องเขาแปดสอง เขาแปดสองนะพี่น้องเนาะได้แปดสอง ปกติ วิ่งเก้าวิ่งหก ได้สองเด้งพี่น้องเอ้ยออกหกสี่หกห้าตัวจอหกห้าเนาะนี่ตัวจอหกห้า ตัวรูดได้หกสี่ได้สองเด้งพี่น้องเนาะ โอ้เขาทาดีเขาทาดีวันนี้เนาะมือนี้เฉพาะมือนี้ เต็มสูบเต็มสูบพี่น้องเอ้ยกระเป๋าตุงกันละเนาะมือนี้เนาะ วี ไอ พี ก็ได้เขาซีเนาะพี่น้องเนาะ ได้ซีได้ซีสอง ถือว่า ซีน้อยผสมผลสำเร็จแตกสองน้อย แตกจอสองน้อยแตกตรงๆสมัยว่าแม่นตกกับ จอแตกสองหน่อยหลุดได้ทุกน้อยเข่าทุกน้อยซีน้อย แซมมือนี้แซมเนาะพี่น้องเนาะ วันที่ยี่สิบเจ็ดนี่สิเป็นตัวใดก็มาเบิ่งเด้อเขามาเบิ่งหลายๆเขามาเชียร์มาแชร์กันเด้อ พี่น้องเอ้ยอย่าถิ่มอย่าปากันเด้อเป็นจังไดก็บ่เคยหลับดอกของปู่ขุน เขาคู่มือ เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ยังว่าท่านได้เบิ่งลาวของลาว ของลาวลังยังรอก่อน จับอันนี้ก็เนาะ สมสำเร็จแล้วพี่น้องเอ้ยมือนี้ชี้น้อย แต่เก่าขันได้แตกจังสี แตกตลอดได้ยาวเลยดิ ด้วยกันละงานนี่เอ้า ขับมาเบิ่งเด้อมาเชียร์มาแชร์กันเด้อพี่น้องเด้อ ขอบบุญขอบคุณ ผู้ที่ ส่งขาสมุดปากกามาให้ปู่กระเจ้าเก่าละพี่น้องเอ้ยดวงจันทร์เขามีจิตศรัทธาซอยเหลือครูบาอาจารย์ดวงจันทร์เอ้ยเอาลำลำเรื่อยๆได้เอาทำบุญมือนี้ก็ได้ขึ้นมืออื่นหลดสิบเท่าบ่เอาสิบเท่าเอาร้อยเท่าพันเท่าเด้อดวงจันทร์เด้อให้ได้ทุกมือทุกมือไปกะรวยดอกได้ป้ายแดงได้ป้ายแดงสิ้นปีมาเดี๋ยวกะเป็นคนบ่เริ่มครูบาอาจารย์ทำหยังกะดีค้าขายกะรวยทำกิจการหยังกะจิเจริญรุ่งเรืองเนาะดวงจันทร์เนาะเอ้าบ่หลายใจหังมาเบิ่งต่อยี่สิบเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อวันนี้เด้อที่ยี่สิบเจ็ดมาแล้วมาแล้วจัดต่อยี่สิบเจ็ดห้าหน่อยจัดเลยพี่น้องยี่สิบเจ็ดจับคู่เลยสามแปดสามแปดเก้าศูนย์เก้าศูนย์เก้าห้าเก้าห้าเก้าห้าสี่ศูนย์สี่ศูนย์แปดเก้าแปดเก้าสี่เก้าสี่เก้าสี่แปดสี่แปดวิ่งวิ่งวิ่งสามแปดสามแปดวิ่งสามแปดสามแปดวิ่งกลมเด่นสามแปดตัวลงแปดเก้า พิเศษ พิเศษ เศษ พิเศษ จับคู่ สองสาม สองสาม สามสี่ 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 หนึ่งสอง หนึ่งสอง ห้าเก้า ห้าเก้าเก้าเด้อพี่น้องเด้อเด้อบ่แม่นห้าเก้า เขียนตัวน้อยๆเอาชื่อได้อยู่ดอกเนาะห้าเก้าได้ยินฟังเสียงเอาเด้อ เขียนตัวน้อยๆเขียนตัวน้อยๆใจๆ แล้วก็ สามแปด สามแปด เก้าสอง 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 สี่ห้า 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 วิ่ง วิ่ง สองสาม สองสามวิ่ง สองสามวิ่ง สองสามวิ่งกลมเด่นสองสาม ร่องสามแปด ร่องสามแปด ปกติ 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 จับคู่ ห้าหก ห้าหก เก้าหก เก้าหก เก้าหกเก้าเจ็ด เก้าเจ็ด เก้าเจ็ด สองห้า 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 แปดสอง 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 เก้าแปด เก้าแปด หนึ่งสอง หนึ่งสอง วิ่ง วิ่ง หนึ่งสองวิ่ง ห้าหก ห้าหก ห้าหกวิ่ง วิ่งห้าหก กลมเด่นห้าหกร่อง แปดสอง แตกดีแตกดีพี่น้องเอ้ยมื้อนี้วันที่ยี่สิบหก แตกทะลุเป้าเลย เอาเป็นเอา ได้กันทุกคู่ทุกคนล่ะผู้ได้ติดตาม ปู่ขุนเนาะ ผู้ได้เข้ามาติดตามช่องสิบหกพารวย channel กับช่อง ตาคุณพารวย วี ไอ พี ไอ พี วี ไอ พี ผู้นี้เขามาติดตามบ่จนเด้อพี่น้องเด้อ จับคู่ สามสี่ สามสี่สี่หนึ่ง สี่หนึ่ง สี่หนึ่งหกสี่ หกสี่ หกสี่แล้วก็ หกเจ็ด หกเจ็ด สี่ห้า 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 แล้วก็ แปดเจ็ด แปดเจ็ด หกสอง วิ่ง วิ่ง สี่ห้า เอ้ยบ่แม่น เอ้ยวิ่งไปวิ่งสี่ห้าจังได ผิดพี่น้องผิดเออวิ่ง สามสี่ สามสี่ วิ่งสามสี่ สามสี่ สามสี่ กลมเด่นสามสี่ ร่องสี่ห้า ศูนย์ หก สาม ศูนย์ เก้าหนึ่ง เจ็ด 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 ห้าแปด ห้าแปด ปู่ขุน ปู่ขุน อ้าวแคปหน้าจอแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้ มื้อนี้สำเร็จเนาะพี่น้องเนาะ สี่น้อยทะลุเลย รวยกันละพี่น้องผู้ใดติดตามปู่คุณ รวยกันทุกผู้ทุกคนเนาะ บ่มีผู้ใดที่ว่าโอ้ยดอก โอ้ยก็สิแม่นพวกอาจสิติดธุระ บ่ได้จับได้จ่ายเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวอันนี้มันอยู่กับดวงเนาะพี่น้องเนาะเอา ไปเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เด้อพี่น้องเด้อแตกดีๆมื้อนี้สี่น้อย เพื่อว่าเป็นการเสียเวลาจักหน่อยก็สิเบิ่งเล่าอันแล้ว เล่าสามัคคีแล้วสิได้อาจจับเล่าสามัคคีต่อไป ส่งห้าน้อยก่อนนะพี่น้องนะ ห้าน้อยมื้อนี้ก็มี แตกเฉพาะกิจก็แตกพี่น้องเอ้ย พิเศษกาแตกพิเศษกาได้ปกติกาได้ วี ไอ พี ก็ได้สี่น้อยทะลุเลยพี่น้องเอ้ย เอามื้อนี้เขามาเบิ่งแล้วก็ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้เด้อกดไลค์กดแชร์อย่าขวม โฆษณาปูเด้อหลวงปู่กำลังไต่เต่า สร้างพอสร้างรายได้พอได้ค่าสมุดปากกาเนาะ ก็ขอบคุณผู้ส่งค่าสมุดปากกามา อ้าว พี่น้องเอ้ยปกติมาเฉพาะกิจมาแล้ว จับคู่สามแปดเก้าศูนย์ เก้าห้า เก้าห้าสี่ศูนย์แปดเก้า สี่เก้าแปดสี่วิ่งสามแปด กลมเด่นสามแปด ร่องแปดเก้า พิเศษสองสามสามสี่หนึ่งสอง ห้าเก้าเด้อพี่น้องเด้อห้าเก้าเด้อเด้อบอกสองเทียสามเทียห้าเก้า สามแปด เก้าสอง สี่ห้าวิ่งสองสามกลมเด่นสองสามร่องสามแปด ปกติห้าหก เก้าหกเก้าเจ็ดสองห้าแปดสองเก้าแปดหนึ่งสอง วิ่ง ลูดวิ่งให้ลูดหมดสุน้อยเด้อพี่น้องเด้อให้ลูดไปเลยวิ่ง แล้วก็ ตัวเจาะก็จับไป จะให้จับจุดโตกลับน้ำ จัดหนัก บ่หนักก็แล้วแต่ เอฟ ซี ที่พิจารณาเอาเนาะ วิ่งห้าหกกลมเด่นห้าหก ร่องแปดสองใส่พิจารณาย่านเอาเด้อจะจัดตัวใดตัวใดก็ได้ มันก็อยู่น้ำดวงน้ำอยู่เนาะ คนเฮาก็ได้เอา วี ไอ พี จับคู่สามสี่สี่หนึ่ง หกสี่หกเจ็ด สี่ห้าแปดเจ็ดหกสอง วิ่งสามสี่พี่น้องกลมเด่นสามสี่ ร่องสี่ห้า ของวันที่ ยี่สิบเจ็ดได้พี่น้องเด้อของวันที่สิบหกไปยี่สิบหกนี่ ทะลุเป้าแล้วสี่น้อย แตก ร่ำรวยกันทุกคู่ทุกคนอยู่เนาะเอาสำหรับมื้อนี้ก็ให้ เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนเด้อ ร่ำร่ำรวยๆกัน ลำเรื่อยๆถงเงินถงทองเต็มๆกันเด้อพี่น้องเด้อเงินไหลน่องทองไหลมา อย่าเจ็บอย่าจนกัน ให้ลำลำเรื่อยๆกันทุกครอบครัวผู้ที่มาติดตามปู่ขุน ผู้ที่มาติดตามสิบหกพารวย channel กับตาขุนพารวยเด้อพี่น้องบอกต่อๆกันไปไผว่าท่านหูจักกระไดผู้ใดเขามาใหม่ก็กดติดตามไว้กดกระดิ่งไว้ สำหรับมื้อนี้ก็มีซ้ำนี้ล่ะสวัสดี